สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงการงาน การเงินความรักความสัมพันธ์และก็สุขภาพของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคม 2564 ค่ะ ดูกันเป็นแนวทางนะคะในทุกเรื่อง สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ channel แม่หมอนะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนค่ะ ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเพราะเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้วนะคะ เราจะมาเริ่มที่การงานกันก่อน ตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง โอเค การงานสำหรับชาวราศีสิงห์ถือว่ายังดีมั่นคงนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นไปในทิศทางที่คุณคาดหวังอยู่นะคะนะช่วงต้นเดือนครึ่งเดือนแรก อาจจะมีเรื่องต้องกดดันมีเครียด อันนั้นก็ต้องเคลียร์อันนี้ก็ต้องสะสางนะคะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าคุณก็จะต้องเข้มงวดกับลูกน้องบริวาร บางทีนะงานเยอะแต่ลูกน้องก็มีหลบเลี่ยงงานบ้างนะใช้แบบ ใช้ไหวพริบปฏิภาณจะแบบว่าไม่ค่อยทำงานนะคุณเองคุณก็ต้องเข้มงวดมากขึ้นนะหรือบางทีอาจจะเป็นตัวคุณเองนะถ้าคิดจะหลบเลี่ยงอยู่หัวหน้าเขาจับจ้องอยู่นะคะพยายามทำในสิ่งที่มันถูกต้องไว้ก่อนถูกต้องถูกกฎถูกระเบียบนะคะอย่าไปพลิกแพลงอย่าไปแบบหลบเลี่ยงอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวจะโดนจับได้นะจะมีปัญหาเปล่าๆนะคะอันนี้แนะนำกันไว้แต่พอช่วงกลางเดือนไปโอ้สบายละ กลางเดือนตุลาไปถึงสิ้นเดือนทุกอย่างดีราบรื่นนะคะปลายเดือนนี้จะยิ่งได้รับความสำเร็จนะคะมีคนชื่นชมยินดีคุณเองเฉลิมฉลองได้เลยนะจะมีข่าวดีเรื่องงานเรื่องดีๆความสำเร็จมาแต่ตัวคุณเองต้องบอกว่าเราต้องเข้มงวดกับตัวเองแล้วก็เพิ่มความกระตือรือร้นขึ้นให้เยอะกว่านี้หน่อยบางทีมันจะมีบางช่วงที่เราอืดๆเอื่อยๆแบบ ออกแนวแบบสบายๆเป็นนิดนึงนะคะก็อยากที่จะให้กระตือรือร้นมากขึ้นหน่อยนอกนั้นดีแล้วก็สมบูรณ์แบบมากค่ะ ต่อไปมาดูการเงิน การเงินสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนตุลาคมนะคะ การเงินในเดือนตุลาคมค่ะ อาจจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะคะ 1 เพราะว่าภาระคุณค่อนข้างเยอะ เงินคุณมันเป็นเงินที่มาจากการทำงานแล้วมันไม่ได้มากกว่าปกติอะค่ะมันเหมือนกับว่าเงินก็ได้เท่าๆเดิมเท่าๆกับเดือนที่แล้วนะมันเหมือนกับมันทรงตัวเราทำงานเยอะมันก็ได้เยอะมันสมดุลกันนะคะแต่ถ้าสมมติว่าช่วงนี้ กันยายนคุณรู้ว่าอ๋อตุลาคมเนี่ยค่าใช้จ่ายจะเยอะเหรอเพราะฉะนั้นนะกันยายนเนี่ยคุณก็เร่งแบบว่าเก็บเงินเก็บทองแล้วก็ รัดเข็มขัดนะเก็บเงินให้มากใช้จ่ายให้น้อยมันก็จะช่วยทำให้เดือนตุลาคมของคุณคล่องตัวดีกว่าเดิม คือหน้าไพ่ที่ออกมานะมันจะออกมาจากอิงจากสถานการณ์ปัจจุบันของคุณนั่นหมายความว่าบางทีคุณอาจจะต้องเข้มงวดเรื่องเงินกับตัวเองมากขึ้นในตอนนี้เพื่อตุลาคมจะได้สบายขึ้นนะคะค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะหันไปทางไหนก็ต้องจ่ายภาระอาจจะเป็นภาระด้วยส่วนของตัวคุณเองหรือเป็นภาระเกี่ยวกับครอบครัวซึ่งต้องจ่ายต้องดูแลนะคะอาจจะทำให้คุณแบบคือเราจ่ายเราดูแลครอบครัวก็ดีแหละแต่ว่ามันอาจจะทำให้เงินเราตึงมือแล้วก็มันติดติดขัดขัดได้นะคะทีนี้นะบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของเอกสารสัญญาเรื่องเงินเงินทองทองนะบางทีท่านที่แบบว่ากำลังรอแบบเนี่ยมันมีคดีแบบฟ้องแพ่งฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายนู่นนี่นั่นจะค่อนข้างติดขัดนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องช่วงต้นเดือนจะยังติดขัดอยู่แต่พอช่วงกลางเดือนไปอ่ะจะเริ่มดีแล้วนะอาจจะเป็นเพราะว่า คุณจะได้รับความยุติธรรมแต่คุณต้องเป็นฝ่ายถูกนะคุณจะได้รับความยุติธรรมคุณอาจจะได้เงินนะคะจากการฟ้องร้องนี่มาก็มาจับจ่ายใช้สอยกันในครอบครัวนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่มันไม่ใช่อะไรที่มันมาฟลุกๆมันไม่ใช่อะไรที่มันจะมากกว่าที่คาดหวังมันก็สมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่เราควรจะได้ นะเอาเป็นว่าไม่ถึงกับเดือดร้อนมากในเรื่องการเงินแต่มันไม่ได้หวือหวาไม่ได้ตื่นเต้นถ้าเราสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายได้นะคะก็จะดีมากกว่านี้ค่ะยังคงต้องมุ่งมั่นทำงานหาเงินเพื่อที่จะให้พอกับการใช้จ่ายอยู่นะคะ โอเคต่อไปเรามาดูความรัก เริ่มที่คนโสดกันก่อนนะคะคนโสดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ คนโสดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะแน่นอนค่ะนะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะคุณจะเจอคนที่แบบว่าเข้ามาจีบเข้ามาคุยแบบอาจจะไม่ทันตั้งตัวก็ได้หรือบางทีอาจจะเล็งๆกันอยู่นะ <laughs> มีการได้พูดคุยแน่นอนค่ะอาจจะมากกว่า1คนด้วยซ้ำนะอาจจะมากกว่า1คนมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่มาคุยมาจีบ อาจจะแม่หมอจะมองว่าคุณเองคุณค่อนข้างระแวงนะคุณค่อนข้างระแวงแต่มันมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะเปลี่ยนสถานะจากโสดมาเป็นคนที่มีแฟนนะคะมีแฟนแบบคบกันตั้งใจจะสานสัมพันธ์ต่อไปในช่วงปลายเดือนตุลาคมมันจะเปลี่ยนสถานะของคุณแบบกระทันหันเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุยคุยไปนะคะแต่มันมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจเช่นบางทีคุณอาจจะคุยอยู่มากกว่า1คนแต่พอเลยกลางเดือนไปคุณจะเริ่มรู้สึกแล้ว มันมีสถานการณ์บางอย่างคุณอาจจะได้รับการยื่นคำขาดว่าคุณต้องเลือกเธอต้องเลือกต้องตัดสินใจแล้วคุณก็จะตัดสินใจได้แม่หมอมองว่าคุณน่าจะเจอคนถูกใจแล้วก็ ได้พูดคุยกันนะภายในสิ้นเดือนตุลาคมนะอาจจะได้ตกลงเป็นแฟนแล้วก็คุยกันแบบจริงจังเราจะสานสัมพันธ์กันต่อไปจนถึงขั้นเป็นแฟนถึงขั้นแต่งงานแต่งการคือมันเป็นอะไรที่มันดีมากแต่ว่าอาจจะต้องรอช่วงปลายเดือนเพื่อจะรอความมั่นใจรอให้มันมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เราเห็นทุกอย่างมันชัดเจนนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นการตกลงใจตกลงปรงใจแบบกระทันหันก็ได้ว่าอ้าวอยู่ดีๆเขาขอฉันเป็นแฟน มีแฟนแล้วนะคะมันออกแนวนั้นมากกว่ายังไงก็ตามแต่เนาะก็ว่ากันตามดวงเนาะแต่ยังไงแม่หมอมองดีนะว่าอาจจะมีแฟนแบบ จริงจังโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวในช่วงเดือนตุลาคมนี้แหละนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่มีแฟนกันบ้างขอพูดถึงคนที่ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะไม่ได้มีปัญหากันมาก่อน ในเดือนตุลาคมความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ ยังดีเหมือนเดิมไหมนะคะความสัมพันธ์ดีค่ะนะไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ถ้าคุณรักกันดีอยู่แล้วตุลาคมนี้นะช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะยังดูนิ่งๆคุณทำงานแฟนทำงานนะมีเวลาก็คุยกันไม่มีก็ไม่คุยมันจะเข้าอกเข้าใจกันดีแต่มันก็จะดูอืดๆเอื่อยๆน่าเบื่อไปนิดนึงนะบางทีอาจจะเป็นเหมือนกับว่าคุยกันคุยเรื่องอะไรคุยเรื่องงานปรึกษาเรื่องงานปรึกษาเรื่องเข้าวัดฟังธรรมปรึกษาเรื่องแบบอะไรที่มันเป็นเหมือนเพื่อนกันอะเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนที่แบบว่าคอยให้ความช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำซึ่งกันและกันไม่ได้หวือหวาพอครึ่งเดือนหลังเท่านั้นแหละเฮ้ยมันจะมีความตื่นเต้นหวือหวาอาจจะมีการแบบเซอร์ไพรส์นะมีการดูแลเอาใจใส่มีการแบบทำอะไรที่มันผิดไปจากเดิมมันตื่นเต้นหวือหวาดีมากแต่ถ้าคุณไม่มีแผนการว่าคุณจะเซอร์ไพรส์แฟนคุณหรือทำอะไรที่มันเป็นพิเศษคุณต้องวางแผนแล้วนะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์แม่หมอต้องบอกก่อนว่าคุณจะต้องรู้นิสัยใจคอแฟนคุณว่าแฟนคุณชอบเซอร์ไพรส์ไหมถ้าแฟนคุณชอบเซอร์ไพรส์ชอบทำอะไรที่มันตื่นเต้นเขาก็จะทำ แต่ถ้าคุณมองว่าคุณรู้นิสัยแฟนคุณอยู่แล้วถ้าแฟนคุณเขาแบบว่านิ่งๆเงียบๆทำแต่งานเข้าแต่วัดคุณเองคุณต้องเป็นฝ่ายที่จะทำอะไรให้มันหวือหวามีชีวิตชีวาทำอะไรที่มันแปลกไปกว่าเดิมเพื่อที่ให้ความสัมพันธ์มันสดชื่นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะต้องใช้เวลาร่วมกันอาจจะ วางแผนไปเที่ยวด้วยกันอยู่ด้วยกันหรือทำกิจกรรมอย่างอื่นที่มันรู้สึกว่ามันจะช่วยสนับสนุนให้แบบว่าความรักเรามันดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะต้องทำนะไม่ทำไม่ได้นะคะมี Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนบ่งบอกว่าคุณจะทำเหมือนเดิมไม่ได้ละนะคุณจะคุยกันแบบเพื่อนคุณจะชวนกันไปวัดอย่างเดียวเลยที่ไม่มีอะไรที่มันโรแมนติกเลยไม่ได้นะคะ เอาล่ะแต่มันดีนะไม่มีอะไรเสียหายค่ะรักกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะ สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่ ทะเลาะกันมาก่อนหน้ามีปัญหากันอยู่นะคะตุลาคมจะเป็นอย่างไรค่ะ เอาล่ะ ตุลาคมนี้นะคะ เหมือนดาบสองคมนะตุลา มันเหมือนกับว่าคุณมีโอกาสและจังหวะในช่วงครึ่งเดือนแรก ที่จะพูดคุยทำความเข้าใจ ตกลงกันแล้วก็หาทางออกร่วมกัน แต่พอเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังอ่ะมันเหมือนสถานการณ์จะเลวร้ายลงไป มันเหมือนกับว่าไม่ได้มีการตัดสินใจที่ชัดเจน เหมือนกับว่าไม่ได้มีการตัดสินใจแก้ไขปัญหา คือบางทีพอคุณคุยกันอาจจะตกลงกันว่าอ๋อโอเคเดี๋ยวฉันปรับตรงนี้เธอปรับตรงนั้นนะแต่ทีเนี้ย มันออกแนวว่าคุณจะต้องเจอสถานการณ์ตกแบบเนี้ยเจอปัญหาเนี้ยยังไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ ใครบางคนอาจจะยังอืดๆเอื่อยๆยังไม่ยอมแก้ไขรับปากไปก็ไม่ทำนะคะ สมมุติว่าคุณบอกแฟนคุณว่าเธอต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะ ฉันถึงจะกลับมาคืนดีกับเธอ แฟนคุณก็รับปากคุณนะช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ พอรับปากไปเสร็จ เขาทำเหมือนเดิมไม่แก้ไขอะไรเลยนะก็มีแนวโน้มว่าถ้าได้พูดได้คุยกันช่วงปลายเดือนอาจจะทะเลาะบางท่านอาจจะถึงขั้นเลิกรากันไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ลดความคาดหวัง ถ้าสมมุติว่า คุณทนไม่ไหวแล้วกับแฟน คุณอยากจะเลิก อยากจะขอเลิก คุณจะอาจจะได้เลิกสมใจในช่วงปลายเดือนนะคะ อาจจะตัดสินใจจริงๆจังๆว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันพอแล้วฉันจะไปฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มีโอกาสจบความสัมพันธ์ได้ แต่ถ้าคุณไม่อยากจะเลิกจะทำยังไงนะคะ ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า พยายามหลีกเลี่ยงการ ที่จะบังคับให้มีการตัดสินใจ บังคับให้มีการเลือก เรียกได้ว่าหลบเลี่ยงการปะทะไว้ก่อนนะ เพราะมันมีแนวโน้มว่าถ้าคุณปะทะกัน ถ้าคุณคุย ถ้าคุณเคลียร์ มันมีแนวโน้มว่าจะจบลงที่การเลิกรา จบลงที่ความเสียใจ จบลงที่หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิด เพราะฉะนั้นหนึ่งนะคะ เผื่อใจด้วย ลดความคาดหวัง แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะ มันถึงจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันความเจ็บปวดผิดหวังเสียใจเราอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยาก แต่ว่ามันก็จะรับมือได้ดีมากขึ้น ถ้าเราเตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะ คือบางทีมันเจ็บปวดมากเพราะเราคาดหวังมาก แต่ถ้าเราไม่คาดหวังเราคิดว่าเอาโอเคไม่เป็นไรขอแค่มีเขาอยู่นะ บางคนคิดแบบนี้นะ แต่บางคนก็อยากจะเลิก บางคนก็บอกขอแค่มีเขาอยู่ คุณก็ต้องยอมรับได้ว่าทุกอย่างมันเขาจะไม่ทำแบบที่คุณต้องการ เขาจะไม่แก้ปัญหา หรือคุณสองคนไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ปัญหายังอยู่ คุณก็ยังต้องทนเจ็บปวดอยู่กับสถานการณ์นี้ อาจจะต้องรอจนเดือนต่อไปถึงจะมาดูกันว่ามันจะดีขึ้นไหมนะคะ อันนี้ให้กำลังใจชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ที่มีปัญหากับแฟนอยู่ เพราะว่าตุลาคมนี้มันไม่ดีขึ้นนะคะเนาะ ก็คงต้องหาวิธีรับมือไปนะคะ มาดูสุขภาพค่ะ สุขภาพนะคุณสุขภาพยังถือว่าแข็งแรงดี แต่ตุลาคมนี้ให้เพิ่มความระมัดระวังรอบคอบไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การทำงานการเดินเหินทำอะไรต่างๆนานานะคะ ให้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น มีแนวโน้มว่าคุณจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวด้วยความประมาท แล้วก็พลาดพลั้งด้วยความไม่ระมัดระวังเลินเล่อประมาทเลินเล่อของตัวเองนะโอกาสที่จะบาดเจ็บก็จะเป็นช่วงเข่าช่วงขาข้อเท้าอะไรแบบนี้นะคะ ก็เพิ่มความระมัดระวังด้วยค่ะ แต่บางทีมันก็เป็นอุบัติเหตุแบบหกล้มอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็พิจารณาดู เรียบร้อยนะคะ ดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนตุลาคม 2564 เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอให้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดี โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่อัปเดตดวงกันใหม่ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ